อันหมายถึงการกำหนดให้ตำแหน่งประมุขของรัฐ คือพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีที่มาจากการสืบทอดทางสายโลหิต จากพระมหากษัตริย์องค์ก่อนหน้า โดยทรงสถานะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ทรงมีพระราชอำนาจได้แต่เชิงพิธีการ ภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ โดยทรง ทั้งนี้ประเทศทั้งหลายที่ปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ล้วนแต่ประกอบด้วยสาระสำคัญทั้งสองประการข้างต้นทั้งสิ้น โดยแม้อาจมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไป ดังเช่นการได้รับการจัดสรรงบประมาณรายปีที่แตกต่างกัน การไม่มีส่วนราชการในพระองค์ การไม่มีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งความแตกต่างทั้งหลายล้วนแต่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งมิอาจถือได้ว่าเป็นสาระสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย การเคลื่อนไหวเรียกร้องเพื่อ การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ อันมีข้อเรียกร้องเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เป็นอาทิ ถือได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนา ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พวกเราขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่า นับตั้งแต่การประกาศ 10 ข้อเรียกร้องจนถึงณวินาทีนี้ ไม่มีสักเสี้ยวลมหายใจที่มีเจตนาและข้อเรียกร้องทั้ง 10 ข้อที่พวกเราได้ประกาศจะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่สถิตแห่งอำนาจอธิปไตย หรือทำลายศักดิ์ศรีสิทธิและเสรีภาพของประชาชน หรือปิดกั้นประชาชนจากการใช้ อำนาจเพื่อกำหนดทิศทางของรัฐ หรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งประมุขให้เป็นอื่นจากพระมหากษัตริย์ หรือการเปลี่ยนพระราชอำนาจให้เป็นอื่นไปจากอำนาจเชิงพิธีการ และข้อเรียกร้องทั้ง 10 ประการนั้นไม่มีข้อใดเลยที่เป็นไปตามลักษณะดังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในอดีตที่ 3/2562 ที่ได้วางหลักคำว่า ล้มล้าง ว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อรัฐธรรมนูญและระบบการปกครองตามรัฐธรรมนูญที่สุดวิสัยที่จะแก้ไขกลับคืนได้ รวมถึงเป็นการกระทำที่มีเจตนาที่จะทำลาย หรือล้างให้สูญสลายหรือให้สิ้นไป ไม่ให้ดำรงอยู่หรือมีอยู่อีกต่อไป อย่างไรก็ดี เมื่อพวกเราพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ รวมถึงการกระทำทั้งปวงขององคาพยพชนชั้นนำที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้วยหลักแห่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พวกเราจึงเกิดข้อสงสัยและตั้งข้อสังเกตว่าหรือแท้ที่จริงแล้ว เป็นพวกท่านเองที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงที่สถิตแห่งอำนาจอธิปไตยไปจากประชาชน ทำลายศักดิ์ศรี สิทธิ และเสรีภาพ ปิดกั้นประชาชนจากการใช้อำนาจเพื่อกำหนดทิศทางทางการเมืองด้วยตนเอง หรือพยายามเปลี่ยนแปลงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์จากอำนาจเชิงวิธีการไปสู่รูปแบบอื่น แท้ที่จริงแล้วพวกท่านเองหรือไม่ที่กำลังพยายามล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พยายามเปลี่ยนแปลงที่สถิตแห่งอำนาจอธิปไตย ไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จำแลง หรือในความเข้าใจที่แท้จริงของพวกท่าน ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จำแลงนี้ คือโฉมหน้าที่แท้จริงของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่พวกท่านกำลังวาดหวังตั้งแต่ต้น นอกจากเหตุผลข้างต้นที่ทำให้พวกเราไม่อาจยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว พวกเราเห็นว่ามีข้อเท็จจริงหลายประการที่ศาลนำมาใช้ประกอบการพิจารณาคดีและสนับสนุนคำวินิจฉัย โดยที่พวกเราไม่ได้มีโอกาสนำเสนอพยานหลักฐานเพื่อยืนยันหรือหักล้างข้อเท็จจริงดังกล่าว ทั้งนี้พวกเราไม่อาจทราบได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ข้อมูลดังกล่าวมาจากที่ใดและเมื่อใด แต่ที่พวกเราทราบอย่างแน่แท้คือ แม้พวกเราจะได้ยื่นร้องขอต่อศาลให้มีการไต่สวน เพื่อแสดงพยานหลักฐานหักล้างหรือยืนยันข้อเท็จจริงที่ศาลมีอยู่ แต่ศาลกลับไม่เปิดโอกาสให้มีการไต่สวน โดยศาลให้เหตุผลว่าคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวน
พวกเราขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่า กระบวนการพิจารณาคดีดังกล่าวของศาลไม่อาจยอมรับได้ เพราะขาดซึ่งความเป็นธรรมอย่างยิ่ง